ครับผม ก็จุดเริ่มต้นนะฮะของการทำสวนนะครับผมที่พิษณุโลกครับ ก็ไปสำรวจกันครับ แล้วก็ติดต่อนะครับ ช่างนะครับที่เจาะบาดาลวันนั้นเลยนะครับ แล้วก็นัดวันกันมานี่ฮะก็เป็นการสำรวจนะฮะจุดที่มีแหล่งน้ำนะครับ ครับผมพอสำรวจแล้วรู้จุดที่มีแหล่งน้ำแล้วนะครับ ก็เริ่มที่ติดตั้งนะฮะหัวเจาะนะครับผม อันนี้ก็จะเริ่มเจาะบ่อบ่อที่หนึ่ง ก่อนเลยนะครับ ครับอพอเจาะลง ไปความลึกอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบ เมตรนะฮะก็เกิดปัญหาก็คือลมนะฮะ รั่วออกที่บ่อน้ำข้างๆนะที่เราเจาะนะครับผม ก็ทำให้ เกิดปัญหาขึ้นมาครับเพราะว่าแรงลมนั้นไม่สามารถที่จะดันพวกเศษหิน เศษดินเศษทรายนะครับ ที่เจาะอยู่ในบ่อนะครับขึ้นมาได้นะครับ ก็ทำให้เกิดปัญหาก็คือหัวเจาะติดนั่นเองนะครับผม ก็ใช้ เวลาแก้ไขตรงส่วนนี้อยู่นานพอสมควรเลยทีเดียว
มาแล้วเนี่ย เจอเจอน้ำไม่รู้ไม่รู้น้ำอะไร
ครับผมพอเราแก้ไขตรงส่วนที่หัวเจาะติดแล้วนะครับก็เจาะลึกลง
น่าจะชั้นน่าจะน้ำชั้นแรกมากกว่า
น้ำสนิม
ไปประมาณ
อ่า
สี่สิบถึงห้าสิบ เมตรครับก็จะเจอชั้นน้ำนะฮะ
เราหินไปดูแล้วคราวนี้
ชั้นแรกนะครับ
เออลองดู
นะก็จะมี
อ่าลอง
น้ำนะพุ่งออกมานะครับ
สามเมตร
ครับช่วงเช้าของอีกวันนะครับผมทางช่างก็จะมีการ เปลี่ยนนะฮะ หัวเจาะนะครับเพราะว่าเจาะลึกลงไปประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เมตรแล้วนะครับ ก็นี่คือวิธีการที่เขานะครับถอดท่อนะครับถอด หัวเจาะออกจากแท่นเจาะนะครับ ก็ทำงานกันเป็นมืออาชีพเลยทีเดียวนะครับ กว่าจะถอดได้แต่ละแท่นแต่ละท่อแต่ละท่อนออกมานะครับก็ใช้เวลาพอสมควรเลย ครับจากนั้นก็ มีการขุดหลุมนะฮะเปลี่ยน มาเป็นการเจาะแบบการใช้ระบบน้ำดันนะครับ
ฮะ น้ำ น้ำออกเหรอ
ขั้นตอนนี้นะครับก็เป็นการ ลงท่อนะครับ ขนาดหกนิ้วนะครับผมก็เป็นการตีปอกลงท่อกันขอบบ่อบาดาลที่เราเจาะนั้นพังนะครับผม ก็ใช้ ท่อขนาดหกนิ้วนะครับ ต่อลงไปนะครับมามีการทากาวนะครับช่างก็มีการทากาวเพื่อตรงจุด ข้อต่อของท่อนั่นเองนะครับ ก็ที่จะให้ท่อนั้น มี การต่อแล้วก็ไม่หลุดออกจากกันนะครับช่างก็จะใช้เป็นนะฮะ ตะปูนะฮะต่อเข้าไปตรงบริเวณข้อต่อเพื่อยึดให้ ท่อ ท่อนั้นมีความแน่นมากขึ้นนะครับ ครับเมื่อเมื่อตีปอกลงท่อกันพังไปแล้วนะครับก็เริ่มเจาะโดยการใช้ ระบบน้ำดันนะฮะดันพวกเศษหินเศษทรายเศษดินนะฮะ ที่เจาะขึ้นมานะครับไม่ให้ตกค้างอยู่ใน บ่อบาดาลที่เราเจาะนั่นเองนะครับ ก็เมื่อเจาะบ่อแรกนะครับเสร็จที่เรียบร้อยแล้วก็เริ่มต้นเจาะบ่อที่สองกันเลยนะครับ
เออเจอตาเดี๋ยวมันก็เยอะ ก็เจอตาน้ำเดี๋ยว
บ่อที่สองนะครับเริ่มเจาะลึกลงไปอยู่ที่ความลึกประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เมตรนะครับ ก็เริ่มเจอชั้นน้ำนะครับ ครับบ่อที่สองก็เจาะลึกไปประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนะฮะนี่คือขั้นตอนในการเช็คปริมาณน้ำนะครับ
ม่วงมาหมดแล้วไปแล้ว
ครับขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนติดตั้งปั๊มน้ำ submerse นะครับ
มาหมดแล้ว มาไม่หมดแล้วอะไรอ่ะ
ก็ช่างก็ใช้เชือกร้อยนะครับ เพื่อ เป็นตัวรับน้ำหนักของปั๊ม แล้วก็ ใช้ท่อ
เอาถือไว้นะ เฮ้ยเฮ้ย
ส่งน้ำขนาดหนึ่งนิ้วนะครับ หย่อนลงไปในบ่อบาดาลที่เจาะไว้นะครับผม ก็บ่อบาดาลทั้งหมดที่เจาะก็คือสามบ่อ ส่วนบ่อที่สามนั้น
อ้าวเฮ้ย
ผมเองก็ติดภารกิจไม่ได้ ดูหน้างานนะครับก็ให้พ่อเป็นคน
อยากกินน้ำพริกเผาอ่ะกินแล้วลืมกิน
เข้ามาดูหน้างานแทนนะครับ
เดี๋ยวไปเผาป้าร้านเมื่อกี้
ช่างก็เริ่มหย่อนนะตัวปั๊มแล้วก็ท่อลงไปในบ่อบาดาลนะครับ
ถึงแล้วสามไม่กว่าเอง สี่เมตรแหละ
สองวันมันไม่ได้ทำอะไรกันเลย ด่าเริ่มด่าไอ้ล่าแล้ว
ลางานแม่งเมา <laughs> ได้คู่หูได้ชาติเลยเนี่ย
ไม่เอาละเมื่อวานนี้ผมพูด พี่รู้ไหมเอ็นโดนไม่น้อยเลยเมื่อวาน เรื่องนี้
ก็ขั้นตอนนี้ก็จะปิดปากบ่อนะครับโดยใช้ฝาครอบนะฮะ
ถึงจะพอจะน้อยแหละเชื่อมผูกไว้
แล้วก็ ใช้เชือกที่ หย่อนตัวปั๊มลงไปนะครับ มามัดกับปลายท่อเนี่ย เพื่อ ยึดไว้นะครับ ไม่ให้ตัวของปั๊ม submerse นะฮะหลุดลงไปในบ่อบาดาล ก็ปิดฝาท่อนะครับ
ไม่ออกจริงมันก็ออกก็ออกตามท่อไว้แหละ
ขนท่อขึ้นรถกลับบ้านอีก ภาระล้วนๆเลยชิบหาย
เมื่อ ปิดฝาท่อของบ่อที่สองนะครับ ที่เจาะแล้วนะครับ ก็เริ่มมาติดตั้งตัว ปั๊ม submerse บริเวณบ่อที่หนึ่งนะครับ ก็ใช้วิธีการเดียวกันนะฮะ ก็ผูกเชือกไว้
ขอให้ซื้อได้แค่นั้นแหละ
ที่ปั๊ม submerse นะฮะ ต่อท่อส่งน้ำขนาดหนึ่งนิ้วลงไปนะครับ ก็มีการ ใช้เชือกนะครับ เป็นการพยุงนะฮะ รับน้ำหนักตัว submerse ที่เราหย่อนลงบ่อบาดาลนั่นเองนะครับ เมื่อติดตั้งตัวปั๊มนะฮะ แล้วก็ หย่อนท่อส่งน้ำลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เริ่มที่จะมา ต่อสายไฟนะครับ เข้ากับตู้ control นะฮะ ก็จะเป็นตู้ control ที่มีสวิตช์ปิดเปิดให้ปั๊มน้ำทำงานนะครับ
สักอาทิตย์หนึ่งอาจจะพอได้ครับ ใช้มาอาทิตย์หนึ่งก็ได้
น้ำคือชีวิต
หลังจากที่ต่อระบบไฟเรียบร้อยแล้วครับ
เราจะมาปรับปรุงพื้นที่ตรงนี้ให้เป็น
ก็ทำการเทสปั๊มน้ำนะครับผม
สวนทุเรียน
ก็ดูว่า น้ำที่ส่งขึ้นมานะฮะจากท่อ
นะ โอเค
นะครับผมก็ไหลออกมาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับก็เป็น น้ำบาดาลนะครับที่เราเจาะบ่อแรกนะครับผมก็ เทสระบบปั๊มน้ำแล้วครับน้ำก็ไหลออกมาค่อนข้างดีเลยครับ
น้ำชั้นไหนยังกินได้ที่เขาเอามาทำเป็นน้ำดื่มอะไรพวกนี้ ล่างสุดเลยอะ
ส่วนของ
แก้ไข submerse
คลิปนี้นะครับก็เป็นการแก้ปัญหานะครับของ
บ่อบาดาล
บ่อบาดาลบ่อที่สามนะครับซึ่งผมนั้นไม่ได้อยู่ดูในขั้นตอนของ
บุกบั่นกันมานานครับมาแล้วครับน้ำโอ้ย
ยังไงก็
การเจาะนะครับผม
ชนะไปจนได้
ก็
เดี๋ยวมันเกินไงวะเกินคนนะ
ปั๊ม submerse นะฮะมีพวกเศษหินเศษทรายไปติดนะครับแล้ว
คนคนใสใสใส
ได้อยู่
ก็แก้ไขกันนะฮะแล้วก็
ก็ขึ้นมานะมันมาถึงก้นบ่อขึ้นมา
ขึ้นมาสี่เมตรอ่ะ
แก้ไขเสร็จร้อยแล้วน้ำบ่อที่สามก็ใช้งานได้ดีเหมือนเดิม
โอเคโอเคครับผมวันนี้ทีมงาน
รอด
มี พี่สาวพี่เขยพ่อตาพ่อช่วยกันนะครับผม ว้าน้ำไหลแล้วครับ
ก็บทสรุปนะครับผมสำหรับในแปลงสวนที่เรานั้นได้ทำนะฮะก็มีการเจาะบาดาลไว้ทั้งหมด นะครับสามบ่อด้วยกันนะครับก็
ไม่เสียแรงที่เรา
ใช้งานได้ดีนะครับ
บุกบั่นกันมานานครับมาครับน้ำโอ้
มีน้ำไหลออกนะครับก็คาดหวังว่า
ย
ยังไงก็
จะเพียงพอต่อการทำเกษตรของ
ชนะไปจนได้
เอาเดี๋ยว
การทำสวนครั้งนี้นะครับ
มันเกินไงวะ